ก็สวัสดีกันที่ตึกร้อยปีโรงพยาบาลสตูลนะครับวันนี้เรามาเล่กันฉีดวัคซีนนะครับเป็นวัคซีนวัคซีนซิโนฟาร์มนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก เข็มนะครับวันนี้เนี่ยแล้วก็ผู้ที่ฉีดเข็มสองนะครับวันนี้ก็มาฉีดวันนี้ด้วยแล้วก็มี โควต้าของของมัสยิดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเข็มด้วยนะครับ จะเห็นว่าคิวยาวนะครับมันรถไฟเลยครับ วันนี้ฉีดยากันทำกลางไส้ฝนที่กำลังตกหนักเลยนะครับ วันนี้นะครับฉีดยาของซีโนฟาร์มนะครับเป็นฉีดยาเข็มฉีดยาวัคซีนพระราชทานนะครับพระราชทานมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก เข็มนะครับ นี่คือการบริการนะครับเป็นอย่างดีของตึกโรงพยาบาลสตูลนะครับที่ตึกร้อยปีนะครับ ผู้ที่ฉีดเข็มที่สองนะครับวันนี้ก็จะเป็นเอสตราเซเนกานะครับ เพราะว่าตอนที่คิดเสร็จแล้วนะครับก็ต้องมานั่งรอแลผลนะครับว่าสักครึ่งชั่วโมงนะครับว่าอาการเป็นมันหรือมั่งนะครับ เที่ยวนี้จะเป็นวัคซีนซิโนฟาร์มนะครับเข็มสองนี่เป็นเอสตราเซเนกาแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟเซอร์ครับ สาม นี่ใต้เด็กกับเป็นท่านผอ.โรงพยาบาลนะครับท่านวัฒนาไสงามนะครับ คนนี้นะครับเป็น เจ้าของร้านชาป่าเมืองนะครับซาสวยจากซอยเมเนียน พอเสร็จแล้วนะครับก็ไปนั่งนะครับไปนั่งอยู่ตักครึ่งชั่วโมงนะครับเลยว่าอาการเป็นปันปลือนั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นชิโนฟาร์มหรือว่าซีโนแวคเอสตราเซเนกาอะไรก็แล้วแต่นะครับไฟเซอร์นะครับก็ให้ทุกคนนะครับได้มาฉีดยากันในเซตนะครับฉีดยากันในหมดทุกคนเพื่อที่เป็นเกราะป้องกันนะครับ ไวรัสสิบเก้านะครับโควิดสิบเก้ามันจะให้ไปนะครับแล้วก็รอรอรอวันทอดหน้ากากพร้อมกันครับ